ดินเนื้อทองอย่าพึ่งหมดอย่าฝ่าเบิดโอ้ยดูโดนแก้วโดนเข่าอ่ะโอ้ยจุกจุก สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านครับนี่คือยกที่3ราคาน้ำเงินอยู่
ยกที่ 3
5-1 ครับรูปเกมดูดีกว่าถอยสาดแข้งขวาครับเนี่ยครับ ส่วนฝ่ายแดงก็พยายามเดินบุกเดินบูเดินสู้เดินตีครับนะครับแข้งขวาครับดูครับ ฝ่ายแดงคือดินเนื้อทองครับพยายามต่อยหมัดครับมียับขวาแต่ว่าโดนแข้งขวาสาดต้านคืนมาดินเนื้อทองหมวดพงษ์191ครับหรือว่าเจ้าดินเนื้อทองมรัตนบัณฑิตดินเนื้อทองปอเกียรติยิมครับวันนี้เจอกับทางเพชรก้องฟ้า T.B.M ยิมครับมาดูครับเจ้าก้องฟ้าศิษย์หนุ่มน้อยครับหรือว่าเพชรก้องฟ้า T.B.M ยิมของเรานี่แหละเปิดมาตอนนี้ดินเนื้อทองพยายามเดินบุกตีซ้าย เพชรก้องฟ้าครับไฟล่าสุดของเขามีแพ้น็อกยก5ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนส่วนทางดินเนื้อทองนะครับมีแพ้น็อกยก3โชคดีแม็กจันดีในศึกวันลุมพินีครับ ตีครับโอ้โห ขยันเดินเบียดไปแล้วครับสำหรับดินเนื้อทองเรทจริงๆนะครับก็เปิดมาอยู่ที่ 3-2 ครับแต่ว่าปัจจุบันทันด่วนตอนนี้ครับราคาอยู่ที่ 4-1 ครับอยู่ที่ 4-1 ครับ เป็นรองแบบนี้เดินสู้ครับไม่ได้สนครับแต่ว่าคนถอยเตะนี่ก็เนียนเหลือเกินแต่ว่ามีโดนหน้าบ้างนะครับจังหวะต่อยหมัดครับ เพชรก้องฟ้าล็อกคอไม่ให้ดินเนื้อทองทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ดูครับ ไปไปดินเนื้อทองยังเดินยังบุกยังสู้ ราคาอยู่น้ำเงินโอ้ยโดนหมัดตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายคืนเสียบเข่าซ้ายมาตีเข่าซ้ายไป ตีซ้าย ตีซ้ายเอาพลิกครับดินเนื้อทองพลิกมาครับ ก็ยัง ดูได้เปรียบนะครับสำหรับน้ำเงินครับดินเนื้อทองนี่อาจจะดูครับโดนเข้ามาแล้วโดนครับเดินเข้ามาแล้วโดนครับ นี่ครับแข้งขวาครับหมัดมาดินทองหมัดขวาโอ้โหโดนเหมือนกันโดนหน้าเอ้าโดนหน้าอีกเอ้าโอ้ยหมัดขวาครับหมัดขวาครับ โอ้โหไปโกรธกันแต่ไหนมาครับหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้โหดูครับเพชรก้องฟ้าต้านอยู่ไหมครับเจอแรงๆแบบนี้ครับพยายามดักด้วยเข่า ดินเนื้อทองแกก็บุกบูสู้ดีเหลือเกินครับไฟนี้ไม่รู้โดนยาอะไรมาครับ โอ้สู้แบบนี้แหละครับมันสุดยอดครับน้องครับลุยเข้าไปครับลุยเข้าไป เดินเข้าไปดินเนื้อทองโดนแข้งขวา ครับไม่ดูหูเสียบเข่าขวาขึ้นก็สวยครับ ตีซ้ายครับดินเนื้อทองเพชรก้องฟ้าตีขวาดินเนื้อทองคีบคีบตีซ้ายเพชรก้องฟ้าตีซ้าย ตีขวาไปดินเนื้อทองโอ้ เอาละครับเอาละสิครับมันละครับแบบนี้ครับ อยู่น้ำเงิน 2-1 ครับอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับ ดูจะแผ่วๆไปเหมือนกันครับสำหรับเพชรก้องฟ้าดินเนื้อทองตีซ้ายเอ้า อยู่น้ำเงิน 3-2 ครับอยู่น้ำเงิน 3-2 ครับ อยู่น้ำเงิน 3-2 ครับอยู่น้ำเงิน 3-2 ครับมาครับดินทองครับมาแล้วครับ อาวุธมาหน้าเสือราคาก็มาเหมือนกันอัปเปอร์คัตโอ้โหหมัดซ้ายโดนต่อยหมัดขวาอีกต่อยหมัดขวาอีกเอ้าต่อยไปต่อยซ้ายโอ้โหเสมอครับเสมอแดงครับเสมอแดงครับ เสมอแดงครับเสมอแดงครับ
ยกที่สี่
ไปแล้วครับยกที่4มาแล้วนี่ต้องเตะซ้าย ดินทองเดินไปหมัดขวามาเพชรก้องฟ้าเตะขวาดินทองตามไปตามไปโอ้โหนี่แกอยากจะไปชกวันลุมพินีอีกสักครั้งครับต้องโชว์ฟอร์มแบบนี้แกบอกว่าอย่างนั้นแหละ หมัดซ้ายไปโอ้โหโดนแข้งขวาครับดินทองตีซ้ายแต่ว่าดูที่โดนมาจะยุบไม่ยุบนะครับเดี๋ยวรู้กันครับหมัดขวาครับ เป็นมวยบูมวยบุกมวยสู้ครับ มาครับแข้งขวาเพชรก้องฟ้าดินทองตีซ้าย ทำให้ยุบทรงนี้นี่หวานเจี๊ยบหรือเปล่าดินทองพลิกมาจาก 5-1 ปัจจุบันทันด่วนตอนนี้คือยกที่4ดินทองต่อ 11-8 ครับ ดูครับ ดูไม่มีอ่อนเนื้ออ่อนนมครับดูยังแข็งอยู่ครับอยู่แดง 11-8 ครับอยู่แดง 11-8 ครับ มาแล้วครับ เดินเข้าไปเดินเข้าไปดู สีมีแข้งซ้ายก็โยนเข่าอีกหนึ่งทีโอ้โหเพชรก้องฟ้าเสียบซ้ายสวยเดินทองตีตี วัดกันแล้วครับยกนี้รู้เรื่องเลยเดชทองบอกว่ารู้เรื่องเลยหนีเข้าไป ตีซ้ายเอาถือว่าถึงกับยกไปก่อน ตีเพชรก้องฟ้านี่ป้องกันตัวอย่างเดียวแล้วครับณวินาทีนี้ณชั่วโมงนี้ยังออกอะไรไม่ค่อยได้ดีมากนักสักเท่าไหร่รอดักสวยๆเขาคิดอย่างนั้นครับ ส่วนดินทองเดินบุกแหลกครับเพชรก้องฟ้ามีแข้งขวาสวยครับเมื่อกี้ ตีอ้าว เอาความขยันนี่แหละครับเข้าสู้ครับ เริ่มจะกลับมาได้เหมือนกันครับสำหรับเพชรก้องฟ้าดินทองดูจะแผ่วๆไป เตะขวาเอาเสียบเข่าขวาอีกโอ้สวยเสมอเงินครับเสมอเงิน ตีโอ้พลิกกันมาพลิกกันไปพลิกกันไปพลิกกันมาครับแฟนมวยดูใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับรักใครชอบใครเชียร์ใครครับดินทองอย่าพึ่งหมดอย่าฝ่าเบิดโอ้ยดูโดนแก้วโดนเข่าอ่ะโอ้ยจุกจุก โอ้ยเสียวแทนครับ ตีขวาครับเนี่ยครับเสมอเงินครับ คู่ขี้มากครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจของแกเดินต่อครับ เสียบเข่าขวาอีกครับโอ้ย หมัดมาดินทองตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายโอ้โหมาเร่งได้อีกชุดครับตอนปลายๆครับเสมอแดงครับเสมอแดง ขอโทษขออภัย FC แฟนหมัดมวยด้วยนะครับก็ดูไปมันก็อินนะครับมันก็สนุกนะครับ น้องๆต่อยดีขนาดนี้ไม่เชียร์ได้อย่างไรเดินเข้าไปเสียบ เสียบไป หมัดมาหมัดขวา เพชรก้องฟ้าโอ้โหครับดินทองเร่งมาอีกแล้วครับตีครับ ตีครับโอ้โห เป็นกำลังใจให้กันแล้วครับแบบนี้ครับ ยินดีกับคนแพ้ ยินดีกับคนแพ้ได้ยังไงยินดีกับคนชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ หมด4ยกครับ โอ้โห ราคาอยู่แดง 3-1 ครับอยู่แดง 3-1 ครับ
ยกที่ห้า
กลับมาเร่งได้อะช่วงปลายๆนึกว่าจะหมดไปแล้วดินทองยกห้าแกเดินต่อเพชรกองฟ้าก็ถอยเหมือนเดิมเตะขวาไปเพชรกองฟ้าโดนหมัดโอ้โหโดนนะครับน้ำกระจายเลยครับตูเสียบเข่าไปครับตีซ้ายครับดินทอง เพชรกองฟ้าตีขึ้นตี 6-1 ครับอยู่แดง 6-1 นะครับ คือต้องบอกว่าเข้าตัวถูกนี่ออกตัวได้สบายเลยครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ เพราะว่ามันมีราคานะยก3นี่ได้ลุ้นเลยยก4ก็ยังมีให้ได้กลับมากลับไปอีก ถือว่าดีเลยแหละครับสำหรับบรรยากาศรูปเกมแบบนี้นะครับ ดินทองเองก็ดูไม่ได้เร่งมากแล้วครับแต่เพชรกองฟ้าก็ยังอยู่ทรงเดิมถอยเสียบเข่าดินทองมีหมัดตามไปตีเข่าซ้ายนะครับแกรู้ว่าวงในแกกินแกก็พยายามเดินจับแล้วครับ แล้วก็เริ่มจะมีแผนการบ้างนะครับฟังพี่เลี้ยงครับนี่ครับหมัดขวาตีซ้ายครับเป็นชุดครับ ต่อยหมัดตุ๊บปัดตุ๊บปัดเข้าไปแล้วก็จับแล้วก็ตีครับ นี่ครับวงในครับโอ้แข็งแกร่งครับวันนี้ดินทองมาดีเลยครับ แจ้งเกิดแล้วครับพวกนี้มันชิงกันเกิดแล้วดูครับมีหมัดอีกครับหมัดอีกครับโอ้โหดูครับตีซ้ายครับ อยู่แดง11ครับอยู่แดง11ครับ นี่ครับพอแล้วครับอยู่แดง11ครับ31ครับ ถือว่าแพงนะครับถือว่าแพงครับ21 31นี่ถือว่าแพงแล้วครับ มาดูว่าเพชรกองฟ้าจะได้ลูกไหนคืนครับวันนี้โอ้โหยก5ออกมาโชว์เลยนะครับเข้าตัวถูกออกตัวได้ครับแบบนี้สบายๆครับก็ชื่นชมน้องๆนักชกทั้งคู่ครับสำหรับดินทอง วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหขยันมาดีเลยพลิกแบบพลิกสนุกนะครับพลิก 5-1 ครับเพชรกองฟ้าวันนี้ดูแล้วก็ยอมครับนะครับแตะนวมไปแล้วครับ เพชรกองฟ้า TBM ยิมเพชรกองฟ้าสิทธิ์หนุ่มน้อยเพชรกองฟ้าสออุสมานครับ116 ปอนด์วันนี้เจอกับทางดินเนื้อทองปอเกียรติยิมครับก็เป็นมวยจากขอนแก่นนะครับน้องซ้อมที่ทีเด็ด99ครับก็เป็นแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์ครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมอย่างที่บอกครับวันนี้ก็มาเปิดเกมหมัดนำไปก่อนแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ ส่วนเพชรกองฟ้าครับมวยจากพังงาซ้อม T.B.M ยิม ก็เป็นมวยถนัดขวาครับฝีมือครบเครื่องเหมือนกันแต่วันนี้ดูท่าเครื่องจะไม่ติดครับ เขาบอกว่าหลักเหลี่ยมดีนะแต่วันนี้โอ้โหแพ้ครับแพ้ครับแบบนี้แล้วก็ออกลูกยอมไปด้วย3ฟอร์มหลังก่อนหน้านี้มีแพ้ยอดอุดรอวุธอุดรที่ราชดำเนินนะครับตอนนั้นเป็นมวยแทนนะแล้วก็แพ้แบบชูสวนด้วย แล้วก็มีชนะคะแนนเพชรแสนคมจักกี้ยิมครับที่ราชดำเนินมีชนะคะแนนมังกรบูมเด็กเซียนแล้วก็แพ้น็อกขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนี่แหละครับตอนนั้นที่แพ้ขุนศึกน้อยก็เป็นการชิงแชมป์118อ้อมน้อยนะครับ ส่วนทางดินเนื้อทองครับก็มีแพ้ขุนศึกเล็กมีชนะน็อกฉลองชัยแพ้ยอดกตัญญูครับ แล้วก็มีแพ้โชคดีครับที่วันลุมพินีผลการตัดสินฝ่ายแดงฝ่ายแดงดินเนื้อทองครับกดไลค์ครับกดติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปมีคลิปมวยใหม่ๆไปเวทีถ่ายมาฝากเหมือนเดิมSor phattanachai ครับมวยไทยอยู่ในสายเลือดเจอกันคลิปต่อไปครับ